กระติกน้ำร้อนแบบนี้ หากไม่สามารถที่จะใช้งานได้ อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คเบื้องต้นง่ายๆก่อน สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้แดน DIY ก็จะพาเพื่อนๆและคุณผู้ชมนะครับ มาซ่อมเจ้ากระติกน้ำร้อน หรือว่ากาต้มน้ำตัวนี้ ซึ่งถ้าหากว่ามันเสียขึ้นมาก็จะมีวิธีเช็คง่ายๆ เพราะบางครั้งก็จะเสียไม่เยอะท่านผู้ชม หากว่าเสียเยอะเราก็อาจจะทิ้งได้ แต่ถ้าหากว่ามันเสีย เบื้องต้นง่ายๆ เราก็สามารถที่จะเอามาใช้งานได้อีก เดี๋ยวเรามาดูครับว่า จะมีวิธีเช็คเบื้องต้นอันดับแรกอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นเราจะมาดูหลักการทำงานของมันก่อนครับท่านผู้ชม หากว่าเป็นรุ่นนี้จะมีปุ่มปิดเปิดเครื่องด้านล่างนะท่านผู้ชม แต่บางรุ่นก็จะอยู่ด้านบน แต่ว่าหลักการทำงานก็จะเหมือนกัน เราก็จะมาทำการวัด โดยตั้งไปที่ ย่านส่งเสียงท่านผู้ชม เราจะวัดอยู่ที่ตำแหน่ง แอล เอ็น ซึ่งตัวนี้เป็นขาที่สามหรือว่าเป็นขากาว ขาตัวถังนั่นเองท่านผู้ชม เราจะไม่วัด เราจะวัดแค่เพราะ L กับ N อันไหนก็ได้สองคนจับเลยครับ เพื่อนๆดูที่มิเตอร์นะครับท่านผู้ชม จะเห็นได้ว่า ขึ้นแต่ว่า จริงๆแล้วจะต้องส่งเสียงเนี้ย เนี่ย จะต้องดังอย่างนี้นะท่านผู้ชมถึงจะใช้งานได้ แต่นี้มันคือ มันขึ้นค่าความต้านทานแบบ ไม่นิ่งท่านผู้ชม ก็ให้สรุปได้ว่า ตัวเนี้ยเสียแค่ หน้าสัมผัส จากตัวเนี้ยหรือไม่ก็จากตัวนี้เท่านั้นเองท่านผู้ชมไม่ยาก ถ้าหากว่าเสียอันดับแรกเราก็จะมาดูว่า มันเสียที่ตัวไหน ให้เราทำตัวที่ง่ายก่อนครับท่านผู้ชม ใช้มีคัตเตอร์นะครับ สังเกตดูที่ที่ก้นเนี่ย อันริมส่วนนี้ก็จะเป็น เป็นโครงหรือว่าเป็น neutral ส่วนตัวกลางนี้ก็จะเป็น L ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น N L N ท่านผู้ชม ตัวนี้เป็น ตัวถังหรือว่าสายดิน เราทำการขูดเลยครับ ขูดเพื่อให้หน้าสัมผัสของมัน ใสวาว ให้ไฟฟ้าเดินได้สะดวกนั่นเองท่านผู้ชม อ่าเนี่ยขูดไม่ยากท่านผู้ชมขูดเลยเนี่ย เห็นไหมครับเพียงแค่นี้ก็ มันวาว สามารถที่จะใช้งานได้แล้ว อันนี้หนึ่งฝั่งเสร็จแล้ว อีกตัว ตัวนี้ท่านผู้ชม ข้างในเนี่ยไอ้รูกลางเนี่ย มันดำนะท่านผู้ชมมันเป็นหน้าสัมผัสที่เรียกว่าเกิดคราบ ทำให้ไฟฟ้าเดินไม่สะดวก อ่ะเดี๋ยวเราจะถอดตรงนี้เพื่อที่จะมาดูข้างในครับว่าเราจะสามารถขัดได้อย่างไร ใช้ไขควงเช็คไฟท่านผู้ชม อเนกประสงค์ น็อตกินเป็นสนิม โอเค ขอให้ออกได้ก่อน แล้วก็เปลี่ยนน็อตใหม่ แล้วใส่ใหม่ก็น่าจะเปลี่ยนน็อตท่านผู้ชม เพราะตัวนี้หัวไม่มีละ แกะมาละ เนี่ยตำแหน่งขากลางท่านผู้ชมเนี่ย เราจะถอดด้านข้างมา ซึ่งตัวนี้ หากว่าเราทำการงัดออกมาท่านผู้ชมเราจะต้องดัดให้มันถ่างออกไป ซ้ายขวาเพื่อที่เวลามันกดลงไปปุ๊บ มันจะได้ไม่เด้งขึ้นมา ตัวที่มีปัญหาก็น่าจะเป็นตัวตัวกลางมากกว่าท่านผู้ชมเนี่ย ตัวรูกลางเนี่ย เห็นได้ว่า มันเป็นค่าไป หน้าสัมผัสท่านผู้ชมเนี่ย มันไม่สะอาด เราจะต้องเอามีคัตเตอร์ครับขัดออกเลย อ่าขัดให้เรียบไปครับท่านผู้ชม อ่าโอเค แล้วก็จะจับยัดเข้าคืนเหมือนเดิม แต่ก่อนที่จะ ยัดเข้าคืนเหมือนเดิม อย่าลืมว่าตำแหน่งขาเนี่ย พอเมื่อกี้เรางัดมามันเสียทรงแล้ว เราจะทางออกให้เหมือนเดิม เพื่อที่เวลาเรางัดเข้าไปมันจะได้ฟิต อืมถ่างเยอะนิดนึง หุบเข้าหน่อย ทางเยอะเข้าไม่ได้ ให้มันอยู่ลักษณะตำแหน่งเดิมท่านผู้ชม อันนี้ก็โอเคแล้วครับท่านผู้ชม เอาหัวน็อตแบบธรรมดา ถอดได้ถอดง่ายๆ คราวนี้เราก็จะมาทำการลองวัดครับท่านผู้ชม อ่ะโอเคครับ เพียงแค่นี้เพียงเท่านี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้ว โอเคครับ